หนุ่มแป้งแล้วอันไปแต่เช้าบ่ อืม เว้าผู้เดียวก็เป็นอายนี่เนาะเก่งเลย
เพิ่นไปหาเฮ็ดหาเฮ็ดนี่
เห็นเฮ็ดบ่มีเฮ็ดบ่ โอ้เก่งอะไรมีเฮ็ด ถือว่าคนมีความสามารถได้จากใดเฮ็ด
ไผได้เฮ็ดนี่ ฮะ
ค่อย
เจ้าไปหา
โดย
เอ่อ มานี่ไปออกสัมภาษณ์อยู่นอกไปมันหลบ
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีมื้อนี้เบาลีก็มาบุกเฮือนหนุ่มจรัญพี่น้องเนาะเฮือนสามหนุ่มว่าซั่นซะ อ้าวเมื่อเช้านี้ก็ได้ยินเสียงโป้งเป้งโป้งเป้งพี่น้องคล้ายๆทะเลาะกันบ่ฮู้ว่าเป็นหยังพี่น้องเนาะแต่ว่าก็เดี๋ยวสิสืบหาความจริงว่าการไปอยู่เฮือนท่านหมอน่ะไปไปไดพี่น้องเนาะ หรือว่ายาอยากไปอยู่หรือบ่จะเลือกอยากไปอยู่เฮือนท่านหมอหั่นน่ะให้เว้าความจริงออกมาโลดว่าซั่นซะนี่พี่น้อง นี่ล่ะ เฮือนหนุ่มจรัญ สำบายดีหนุ่มจรานสำบายดีอ้อนะแม่ว่าวัด
สบายดี
สบายดี
อืม เป็นจะได้น้องเจ้าเว่าผู้เดียวนะ ว่าวัดเห็นยังนี่นี่
หืม
อืม คือได้ยินข่าวว่าไปลิ้นเฮือนท่านหมอ ไปลิ้นแบบไหนเฮือนท่านหมอเราบ่ได้หายเจ้าบ่
บ่ไปลิ้น
เราบ่หายเจ้า ไปหาเฮ็ดอลิ้นเลยบ่
บ่แล้วบ่ได้ไปหาบ้าน
เจ้าอยากบ่อยากไปอยู่นำลาวบ่
บ่
เราให้เจ้าบ่
บ่
อ๋อ เราว่าเราให้เจ้าเราบ่อยากไป เรื่องให้ก็บ่ได้ให้เนาะ
โดย
อืมอืมอืม เฮ็ดหยังเฮียเดี๋ยวนี้นะ ออกนะแม่
ก็บ่ได้นอน
ตัดคลิปน่ะได้หึงแท้ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ หนุ่มล้านนี่เด้ ย่างไปบ่แต่ละมื้อย่างไปเฮือน
ย่างไป
ไปแล้วเฮือนเดือตีมั้ย
ไปแล้ว
ไปยังหรอ
ไปแกงเห็ด
ไปแกงอยู่พุ่น
โดย
เป็นไงคือไปแกงอยู่พุ่น
มีภัยเงินตัวเองแกงเห็ด
บ่ได้ บ่ได้บ่มีแนวดังบ่
โดย
เออจำพ่อมือนั่นนุ่มนุ่มนุ่ม นุ่มแป้งเนาะ เอา ตึบเข่าดัง มันบ่มีแนวทานบ่
โดย
โอ้ถ้าผู้ใหญ่ใจดีชื่อทานให้ก็คือสิดีพี่น้องเอ้ยเนาะ มีทานมีหยังแล้วก็บ่คันมีทานเนี่ยบ่ไปบ่
บ่ไปแล้ว
โอ้มันบ่มีทานพี่น้องเอ้ย คันมีทาน เออพี่น้องเอ้ยเนาะ คันมีทานนี่บ่ไปแท้ๆ อยากได้ท่าน อยากได้อยู่บ่ท่าน
ได้อยู่
อยากได้อยู่
โดย
อ้าวน้องเจ้าสิบ่ไปแลกใช่บ่
จัก
ฮะ ให้เด้อ
โดย
เคยฟังอยู่บ่ให้นะ
เคยอยู่
ยอมลงเนี่ยกว่า
มันโฆษณา
เคยให้อยู่
โดย
เขาบ่พังบ่
บ่พังพังแน่พังแน่
หมอได้หมอพังที่สุดเอา หมอได้บ่พังความเจ้า
หมอปอ
หมอปังพังอยู่
โดย
อืมหมอนั่นหมอน้อยเนาะ
โดย
หมอได้ไปกินข้าวเฮือนไอตีดูๆจ้ะ ไปเบิ่งผู้คนบ่ หึ ด้วยชั่วมือนี่ยาแล้ว
อย่าแล้ว
แต่ว่าไปนะไปแกงเฮ็ดชื่อ
โดย
ไปอาศัยท่านเพิ่นดังไฟ
โดย เพิ่นดัง หนึ่งเข้าตอนเช้าแล้ว ที่พายเพิ่นดังไว้เอาไปแกง
อ๋อแบบแล้ว
โดย
เพิ่นดังไฟไว้แล้วเลยเลยอันเฮาไปเอาถ่านใช้แล้วแกงเฮ็ด
โดย
แสดงว่า เฮาก็บ่ได้ดังไผเนาะเพราะมันมีอยู่ดิ
โดย
ไผน่ะมีอยู่เจ้าเลยเลยไปอาศัยไผเพิ่น
โดย
ใครก็เฮาไปกินข้าวเนาะ แล้วเฮาเอาแป้งนัวเพิ่นบ่ใส่
โดย
อาศัยใช้แป้งนัวนำเพิ่นนะเนาะ
โดย
อืม เจ้าไปกินข้าวบ่เฮือนท่านหมอมื้อน่ะ
บ่
บ่ได้กิน ไผอยู่นำเพิ่นน่ะเจ้ารู้จักบ่
รู้อยู่
อืม
ให้โทรมานะเบาดิ
เราเจิด
ฮะ
เราเจิด
โทรมานะ
อืม
เจิดใช่นะ
เราเจิดตุก้อนนี่
โทรมาหยังนะ
เราโทรมาเหรอจักเราโทรอันนั้นแล้วเราโทรมาเล่นเราเคยโทรมาเล่น แต่ว่า
อืม
โทรทางเพจเบาลีฮับบ่ได้
อืม
เลยสัมภาษณ์หนุ่มลั่นต่อเลยแล้วจังสิตอบเราเลย
เดี๋ยว
เรามักโทรมาเล่นดอก
ต่อ
โทรทางเพจนั่นบ่ได้ มีเรื่องด่วนได้
สมมุติว่า มีเงินชาวพันเดี๋ยวนี้ในธงจะไปซื้อหยังนมรัน ฮะ
เราอยากได้ถ่านเลยเนี่ย
อยากได้ถ่านบ่หรือว่าเป็นนัวหรือเกลือ
เนาะ เจ้าเจียวถ่าน
ชื่อชื่อแนวคาดเลย
ซื้อขาดเรือ
โดย
ชาวพันได้
ที่นี้จำเป็น เนาะ
ซื้อเสียเงินครับ
ฮะ ซื้อน่าจำเป็นเนาะ
ฮะ
โดย
มันยังจำเป็น ท่านบ่ หรือว่าชื่อกาวให้น้องบ่ <laughs> หัวหนุ่มลัน บ่ชื่อบ่กาวให้น้องนะ
บ่
เออเราแพงน้องแฮง
เขา เขาได้ไปซื้อเอารถได้น่ะเนาะ
โดย
ไม่ว่าเขาเมากล่าวมาแล้วเนี่ยเขาเฮ็ดแบบใดเนี่ย
อยู่
บ่เขาบ่ได้อาละวาดบ่
บ่
เออ ไม่ว่าคำบ่ได้ดมนี่เขาอยู่บ่ได้บ่หรือว่าใด ต้องไปหารถบ่
ไปหาหาหยังขาย ซื้อกาวเถื่อ
อ่าหานั่นหานี่ไปขาย
โดย
ซื้อกาว อืม เหงาดิ คนกว่าสิ ซื้อกาวได้บ่แม่นเรื่องธรรมดาได้เนาะ ว่าโอ้
แม่น ถือว่าอัน ถ้ามีเงินฮอดเช้าพันนี่มันไปซื้อข้าวหรือว่าน้องจ้ะนะ ฮะ
บ่จักนำเขา
มื้อนั้นคือเห็นขนมอยู่จ้ะ
จักเขาเอาเงินมา
ติดตามเขาเนาะ
โดย
เจ้าน่ะบ่ได้เอาให้เนาะ
โดย
อืม โดยโดยมานี่ไปลิ้นเพื่อนท่านหมอแล้วบ่มานี่
ยัง
อืม
มีแผนการอยู่ว่าจะไป
มีแต่คำๆพู้นแหล้วเนาะ
ค่ำพุ่นบ่จะไป หรือ
บ่ไป
บ่ไป แต่ว่าเฮือนเอ้ยตีน่ะไปมาแล้วได้บ่บอด
ไปยังอะน่ะ
ถามมันแล้วดู
ไปมาแล้วบ่เคยได้ดี
ไปมา
แต่ว่าอัน ก็ยังอันนั้นเนาะ ยังบ่ได้ไปเฮือนท่านหมอ
แม่น
อืม
แนวอีตนเนาะ
น่าสงสารดี
น่าสงสารเลยพี่น้องบ่มีท่านดังเดี๋ยวนี้ คือเห็นใจก็ซื้อทานให้น้องเพิ่นเด้อพี่น้อง
บ่ว่าดอกเนาะ <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี ซื้อทานให้
อ้าวบ่แนวเราไปดังเฮือนเอื้อตีเช้านี้เนาะ
โดย
ใส่แป้งนัวเพิ่นพร้อมบ่ มาพริกก็ใส่
บ่พริก
พริกเมื่อแต่เฮือน
มาแต่
ไปแดกเด้ใส่ใส่
บ่มีปลาแดก
บ่ได้ใส่
บ่ได้ใช้
เออ น่าช่วยเหลืออีหลี
แกงเฮ็ดนะบ่
โดย
อืมอืมอืม โอ้ ช่างเป็นเนาะ
อืม บ่บ่อึ้งเลยบ่
อึ้งขนาดตอนนี้
อึ้งเรื่องไหนเรา
อึ้งในบ่อนที่ว่า
เรื่องไหน
น้องเว้าผู้เดียว แล้วเพิ่นอยู่นำ
เจ้าคงสึกเป็นห่วงน้องหนุ่มลั่นบ่
แม่น
งานหนุ่มลั่นบ่ปลอดภัยบ่ เป็นหยังดอกน้องตัวเองเนาะ ก็บ่ให้แล้วเนาะ
โดย
อยากนอนได้เพิ่นนี่ เมื่อคืนนี่บ่ได้นอนได้บ่บ่ได้ เนาะ นอนหนุ่มลั่นเนาะ บ่ได้นอนคืนนี้เนาะ
โดย
อืมบ่บ่ถามดีกว่า
เป็นหยังคือบ่เปลี่ยนเสื้อจักเทื่อเจ้าก็ได้
คาดเปื้อน
แบบว่ามันมักแฮงบ่ตัวนี้นะ
ย่านน้องโอ๊ตบ่จังเชื่อง
แม่น
อืม ย่านน้องโอ๊ต
ย่านตัวเองพร้อมแล้วเนาะ
เออดีเด้ ย่านน้องโอ๊ต คือสิไปหาแต่เช้าเติบเฮ็ดเนาะจนมาคั้นแกงเช้าเนาะ
โดย
อืมบ่ได้คิดอยากหามาขายบ่
คิดอยู่
แต่ว่ามันยังออกหน่อยบ่
แม่น
อืมต้องให้มันออก
มาขายให้ข้อยได้เฮ็ดเพิ่งนะ
โดย
ข้อยสิซื้อเอา โลเท่าใดเขาขาย
บ่คือขายเป็นโล
บ่เคยขายเป็นโลจักเทื่อ
โดยขายเป็นถุง
ขายเป็นถุง แบ่งขายเป็นถุงเนาะ
โดย
ถุงละน้อยละน้อย
ถุงเท่าใดเคยเฮ็ดนะ
ถุงสิบ
เคยเฮ็ดถุงละสิบพัน
โดย
อืม เฮ็ดละโงกก็เคยขายเนาะ
โดย
เฮ็ดเพิ่งเด้
เคย
ขายเบิดทุกเฮ็ดเดี๋ยวนี้ เฮ็ดก่อนทางเลย
บ่เคย
บ่มีผู้ซื้อบ่ขายเฮ็ดก่อนทาง
โดย
อึ้งเลยแบบว่า
เรื่องหยังนะ
ขายทุกเฮ็ดเนาะ เฮ็ดปวกเริ่มออกได้ช่วงนี้เนาะ มีคนได้ได้เฮ็ดปวก
อืม
แบบว่าบ่ได้คิดอยากไปดำนารับจ้างบ่
คิด
คิดซื่อๆบ่
ก็ <laughs> คิดอยู่ว่ะ
<laughs>
เออถ้ามีคนจ้างนี่ในบ้านนี่ไปบ่
ไป
ชวนชวนหนุ่มปอกับหนุ่มแป้งไปพร้อมบ่
บ่ชวนชวนชวนยันเขาบ่ไป
เป็นได้ได ให้เขาค้าแบบ พักผ่อนบ่หรือว่าได ปกติเขาเป็นคนมักพักผ่อนเนาะ <laughs> ไถนาเด้ไถเป็นบ่ไถนา
เห็น
สมมุติบ่าวบอสชวนเมื่อไถนาเนี่ยเมื่อบ่บ่าวบอสจ้างนี่
เมื่อ
มือละแสนแบบนี้
เมื่อ
เนาะบ่าวบอสเนาะ
อืม
เข้าไปนั่งให้เพียงแค่ที่นั่งเฮ็ดแบบน่ะ
อืม
บ่าวบอสข่อยให้บ่าวบอส เขาได้นั่งบัดเหงานอนอยู่ บ่ถามพี่ช่าง
เดี๋ยวนั่งเบิ่งเนาะ อืม นั่งอึ้งเห็นหยังอะน่ะ
ถ่ายเนาะ ข่อยอันนั้นเด้ ข่อยออกไปน้อยเดียว
อืม อืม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 
ถือว่ามีเหตุผลนะเจ้านี่เจ้าย่านน้องเจ้าอด เราบ่อยากให้น้องขาย
แม่นแม่น
ถ้าสมมุติว่าคันขายอีกบาทนี้นี่สมมุติว่า ข่อยจะข่อยช่วยเหลือข่อยช่วยเหลือด้านกาวบาทนี้ ซื้อกาวมาให้โลดกันว่าขะมักขายเนาะ
<laughs>
รู้แนวใดก็สิซื้อกาวอยู่แล้ว
บ่ได้ได้แบบนั้นเนาะ
เออ บ่เอาแบบนั้นเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นหนุ่มอันนี้ อัพคลิปกัน
บ่แม่นนุ่มหยัง
ยังบ่ได้ติ่ม
ก็เลื่อนหัวลงมาเบิ่งเหรอ
นั่นน่ะ
ถือว่าน่าสงสารได้ ไปใช่บ่บอส
เหนียวกัน
อ่าดีเด้อนอนหนุ่มรันเนาะ หมู่เจ้าได้บ่มีบ่ คนที่ว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะพอได้ไปขอเฮ็ดเพื่อเขามากินแบบนี้นะ บ่มีบ่
มี
เขาคงบ่ได้เฮ็ดนาบ่
เฮ็ดก็เขาก็มีคนเฮ็ด
เขาบ่ชวนเนาะ
โดย
คันเขาบ่ชวนเราก็บ่ได้แล้ว เราก็ใช้เขาชวนกัน ของไม่ได้บ่ได้เลย อันตัวที่บ่ได้ คือไอ้ตีเราก็ไปรับจ้างเขาเราก็บ่มีนาเนาะ
แม่
มีนาบ่ไอ้ตีนะ
มาแม่งเจ้า
บ่มีนาบ่ไอ้ตี
โดย
เออไอ้ตี
นี่ มันเจ้าหมูมีอัน เพิ่นมันเข้ามาแล้ว ชักกระลูกกระเด้นี่ ตามสี่ล้านอันนี้ ก็ได้เลย เจ็บเอิกขนาดตอนนี้
อืม ครับชายนี่ลองมือกันได้ นี่ล่ะพี่น้องไอ้เนาะ อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางด้านบาวจะลั่นกะ แกงเฮ็ดเฮือนเอ้ยตีพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีทางเลือกว่าซั่นซะ เนาะว่าจะลั่นเนาะ
โดย
มีทางเลือกเนาะ
โดย
มันมีการมีงานเฮ็ดคือสิดีเนาะ
โดย
อืม แบบว่าคอมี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  มีนั่นกินเนาะ มี ข้าวกินว่าซั่นซะ ขอเพียงมีข้าวกิน ขอมีเพียงข้าวกินก็บ่ได้แบบว่าอยากได้บ่อนอยู่ที่หรูหรา
ไป
ซั่นซะ
หนุ่มร้านนี่ปะ
แม่น ขอเพียงแต่มีข้าวกิน
<laughs> โอ้ย ยังสิถามเนี่ย ถามหนุ่มร้านกัน ไปได้หนุ่มร้าน บ่ได้คิดอยากได้ลูกได้เมียบ่ ถามอีหลีคิดอยู่บ่
บ่
บ่คิดเลย
บ่คิด
อืมเห็นผู้สาวงามอย่างนี่คิดมักอยู่บ่
อืม
บ่มักอีก
บ่มัก
อืม มัน เขาบ่เอาเฮาดอกเนาะ อย่างหนึ่งก็เนาะ
โดย
เลยบ่กล้ายอกบ่
โดย
โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย หนุ่มลัน พี่ชายคนโตของสามหนุ่ม เนาะเบาลิ
อืม
จักไปทางใดหนุ่มแป้งไงแจ้งตามาบ่เห็นรถ
เจ้าเห็นบ่หนุ่มปอกันนี่
อยู่เฮือนฮะ
นั่น
บ่เห็นแล้ว
เพิ่นไปแล้วบ่
อยู่ในพุ่นน่ะมาเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นเคยพักผ่อนเด้พุ่นนี่ อืม พากันสูบยากอก เราเอาเงินมาได้ใช้ซื้อยาสูบกอก เราขายเฮ็ดบ่
อยากขายเห็ดขายหอย
อืมหอยก็ไปเก็บบ่
โดย
โอ้
ถือว่าดุเนาะ
อืม ธรรมดาอยู่ซะ
หาเงินมาซื้อยาสูบพี่น้องเอ้ย
เนาะ
แม่นก็คล้ายกว่าบ่หาได้บ่บ่ได้
ค่อยว่าบ่หา ซื้อหอยเด้ เป็นสามหนุ่มแล้วก็ พ่อแม่ทอดทิ้งขนาดเนาะ
แม่น
บ่ใยดีกันเลยนี่ อืม ตอนนั้นว่าคิดฮอดแม่แล้วเป็นได ย่าคิดฮอดแล้วบ่ตอนนี้
คิดฮอดแต่ปานใด
คิดฮอดแต่บ่ปานใด
โดย
แต่ตอนนั้นว่าสิไปนำแม่น่ะน้องมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
โดย
แม่นเจ้าอยากพบน้องอยู่ซื่อนะมั้งตอนนั้นซั่นน่ะ จังว่าคิดฮอดแม่ เนาะ แม่ไผนี่
บ่จัก
อืม
บ่จักว่าแบ้ไผบ่บ่เอ้ย
<laughs> แต่งมาเข้าเฮือนเจ้าอยู่หั่นบ่
โดย
เออ อืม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  สร้างเป็นเนาะ
อืม น่าเป็นห่วงพี่น้องเอ้ยเนาะอาการน้องๆสองคน น้องปอกับน้องแป้งแต่ว่านุ่มลั่นนี่ก็ถือว่า อยากไปดำนารับจ้างได้บ่บ่ได้คันมีคนจ้าง
แม่นบ่
แม่น เพื่อมาซื้อกระป๋องปลาซื้อมาซื้อไข่ซื้อน้องกิน
พริกแป้งนัวเนาะ
โดย
น่าคิดบ่บ่ฮอด
น่าคิดอยู่คันไปเอาแป้งนัวเพิ่นเพิ่นนี่เพิ่นให้บ่
บ่
เพิ่นบ่ให้อีก
เพิ่นบ่ให้
อืมคิด พากันไปเอาซะเนาะ
แม่น
ถ้าเพิ่นบ่ให้ต้องไปเอา สักถุงหนึงมาไว้
ไผบ่หายอันเอ้ยตีบ่ เราฉลาดไอ้หนุ่ม ถือเราถืออันถ้วยไปแกงเฮือนเพิ่นโลด
ถือเฮ็ดไปแกงอยู่พุ่นบ่
โดย
เออแบบว่าเฮาแกงสุกแล้วเอามาสู่น้องกิน
โดย
เพื่อไปใช้แป้งนัวเลยเนาะ
โดย
อืมอืม
ฉลาดอีหลีเนาะ
ถือว่ามีเหตุผลนะเฮาบ่ได้ไปขอแบบนั้นเนาะ
แม่น ว่าเพิ่นดังไผไว้แล้วเด้บ่วัด
อืม อืมอืมอืม นาไผจะติดเฮือนให้เจ้านี่ว่านาให้เจ้าให้คนเฮ็ดบ่
มาแต่เจ้าบ่
บ่
ไผ
อยู่ไสนานแต่เจ้า
อืม
ไผมาน่ะ
พ่อลูกแพทย์บ่
แม่น
ฮะ